สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ขนมวุ้นกะบ่ได้ออกไปไสเนาะ กะอยู่เรือนเนาะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยจะไปย้อมผมให้แม่เนาะ เพราะว่าแม่เพิ่นจะเตรียมตัวเนาะ <laughs> ไปรำงาน อสม. เพิ่นอยู่อำเภอเนาะ ก่อนจะไปก็ต้องแต่งตัวสวยก่อนนิดนึงพี่น้อง <laughs> ตอนนี้หนูโฟกัสกะบ่ทันกลับจากโรงเรียนเนาะ ประมาณบ่าย 3 ขนมวุ้นก็จะได้ไปหาเพิ่นเนาะ ไปย้อมผมให้คุณแม่กันก่อนนะคะ วันนี้จะทำอะไรนั้นบ้างก็ต้องไปดูในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วเนี่ย
วันนี้เราจะมาแต่งโฉม <laughs> เพิ่มความสวย เพิ่มความสวย คนจะออกงานก็ต้องเพิ่มความสวย
เอาไปกินเลี้ยงโต๊ะจีนก่อน เอาสีขาวให้เป็นสีดำ
สีแดง
แดงไม่ได้ มันแดง
แต่ว่าจะได้หาโฟกัสทางหยัง
ต้องงะ
แต่ว่าอย่างมาคุ้มอยู่ มันสีเขียว มันสีเขียว
อุ้ย หนูก็ย้อมแต่ตีนผมมันจะไปเปื้อนนี่อย่างล่ะ
เอา อันยังมาตีน
บ่ได้เอาไปเอาป้ายนะจ๊ะ ถือเอาเองไม่ได้เหรอ ให้แม่ถือแม่ก็ปวดแขน
เหมือนเนาะ เราต้องนั่งหันข้างมาทางคุณ
โกนผม โอ้ย กำลังเซาคัน ไม่ยอมอีก ไม่ยอมหรอกคัน
มื้อนี้ก็บ่ต้องยอม
มันคันเบิดหัวเลยเนี่ย มันมีคันแต่บ่มี วันนี้มันก็คันปกติอยู่แล้ว ไอ้บางทีบ่คันน่ะ มันคันน่ะ
โอ้ มือมันเหมือนอันนั้นนะ อันก่อนหน้านี้มันบ่ค่อยมี
อันนี้เบอร์มีนามันเหม็นมีกำคิ้วค่ะ ตอนนั้นมันไม่ใช่ไง มันเป็นของอันซอง คิ้ว โอ้ อาราบาเตโซ โอ้ มึงบอกสิ ฮะ อะไร หานักกีฬา นักกีฬามึงไปทางใดล่ะ
ไปไสล่ะ
จักดอก ไปเลาะสายบูล่ะ มันมาหั่น ไปอยู่
บอกมันได้ 9 โมง
9 โมงบ่
คู่แรกเลย คู่เปิดสนาม
โอ้ เจอกับบันไดล่ะ
บันไดแสน
เจอกับบันแสน
เอ้ย มันก็
ปีกายเฮามันเจอกับบันแสนบ่
ปีนี้เปลี่ยนจากสล็อกดอนม่วงกลายเป็นบ้านหนองแก้ว ที่เหลือคือเก่าเบิดเลย หมู่ 11 แม่นบอลเล่ก็พ้อหมู่ 15หมู่7
อิหยังไป จกพ้อกันจั่งใดเนาะ
ที่ให้ชนะเลยที่ชนะเข้ารอบไปเลยมีสามทีมเองบอลเล่
เขาบ่ลงบ่
ฮะ
เขาบ่เอาลงบ่
ก็มันมีแค่15หมู่บ้านบ่มันสิเป็น ไอ้สายเศ
อืม
ษสายหนึ่งอะ มีแค่สามทีมไปก็จบไปพอดีสามทีมนะก็หมู่15 หมู่ 7
กันสมมุติว่าตีชนะคือเข้ารอบอย่างเดียว
ชนะอยู่ที่หนึ่งที่สองก็เข้ารอบที่สามตกรอบ
อืม
ก็ไปแข่ง
ว่าจากนักกีฬาเพิ่นมีจักคนบ่เนาะผู้หญิงเนาะ
เสืออยู่เรือนนะเสือ อบต.เพิ่นบ่อยู่
อืมไปไส โอ้มันแล้วไปเฮ็ดเงินล้าน สั่งจ่ายอยู่นำเพิ่นทันมาที่นี่
เสืออยู่ในเรือน
แต่ว่าคนหลายแรง
บ่ซั้นก็บอกเพิ่น
เพิ่นบ่ทันได้เก็บเอกสารได้ลูกเพิ่นน่ะ
บอกเพิ่นเฮ็ดคืนนี้ก็ได้เพราะว่ามื้ออื่นก็แข่งแล้วค
เพิ่นสิเก็บมื้อใด อืม
ู่แรกพร้อมคู่เปิดสนามเลยนะ
เพิ่นก็เพิ่นสิมาเก็บเอกสารไปลงอันนี้
เพราะฉะนั้นนี่แม่ก็บอกเพิ่นติข้อยสิไปเฮ็ดงานที่จักหน่อย
รายชื่อ เฮ็ดงานหยัง
อยู่อบต.น้ำอ้อม
เฮ็ดงานหยัง
เป็นยาม กลับเช้าเข้าแลงกลับเช้า
โอ้เพิ่นสิมีแรงไปเตะบอลบ่ล่ะมื้ออื่น
ฮะ โอ้ก็นอนอยู่ ตอน4-5 ทุ่มก็นอน
อืม
มันบ่ยากดอก
ไปกับไผไปเข้าเวรกับไผ
แรงนายก ฮะ
ไปเข้าเวรกับไผ
ผู้เดียว
โอ้ บ่ย้านบ่
โอ้
เขาให้เข้าเวร
โอ้นายกแล้วนึงนะ
อิหยังเขาคือมีไปเข้าเวร
ของหลาย
อืม คนเขาบ่มีคนเขาบ่ได้คนคือเอาทางเราไป
เส้นมัน
บ่ไปนี่
เส้นมันสิได้เฮ็ดเดะนี่
โอ้เฮ็ดประจำเลยแม่นบ่
ก็สัญญา6 เดือน
เพิ่นให้เป็นจั่งใดให้เป็นมื้อหรือให้เป็นเดือน
เดือนละ9,000
โอ้นั่นก็
อยู่
เอกสารเราสิลงมาแต่พุ่นน่ะมั้งมื้อแลงละมั้งเราสิเก็บเอกสาร
บอกเพิ่นก็ได้บอกเพิ่นรวบรวมเอกสารคืนนี้เพราะว่าบอกเพิ่นว่าแข่งคู่แรกนะ
ท่านก็ต้องเฮ็ดแล้ว อืม
ต้องเก็บแล้ว
อ๋อนี่บ่ได้คุยกับลาวแม่นบ่เลารู้หรือยังซั้นน่ะ
บ่รู้เพิ่นบ่ทันรู้ว่าอันตารางกีฬาตารางแข่งก็อยู่นำข้อยตอนนี้
อ๋อ
เสื้อก็อยู่นำข้อย ข้อยไปเอามาบางบ่หั้น
คือเห็นผู้ใดซื้อเสื้อมา
อะโล
เออเอาโลดไปเอา
กับข้อยล่ะนั่น
โอ้กับมึงบ่
เออ
โอ้ เอาเสื้อมาแต่
กับ L อีก10ตัว
โอ้ยมันก็ถือกันกับวัน
B M 4ตัว
อสมแม่พอดีแม่ก็สิบ่ได้อยู่แล้ว
โอ้ย ก็สิบ่ดีแหมมันมีโอกาสได้เข้ารอบลึกๆอยู่เดะนี่
เพราะว่าแม่สิมื้ออื่นแม่ก็มื้ออื่นมื้อฮื้อก็วันอสมแม่ก็ ไปมื้อมาทำวันชิงพอดีเลยแม่นบ่
ไปเถอะ อิหยัง
วันที่27
อืมชนะ
ตามมื้อแม่นบ่
ให้เข้ารอบก่อน
เออก็สร้างเขา
28ชิง
เออก็ธรรมดาแล้วเว้ย
8 27นั้นเริ่มคัดที่หนึ่งที่สองสายคัดสายทีนี้ก็มื้อสุดท้ายไปชิงเทื่อเดียวเลย คัดมาไอ้ที่หนึ่งที่สอง
แล้วไป สู้ไปซ้อมกันนั่นได้ไปซ้อมกันบ่ล่ะของมือ
โอ้ยยังไปสอบข้อยก็ไปแต่4 โมงข้อยก็ไปบ่แรง
ไปแน่บ่
แต่ว่าหมู่เจ็ดนี่แหล้ว หมู่เจ็ด พวกนักเรียนเขาอะนะ <laughs> นักกีฬานักเรียนเขา
เอาเย็นไปเฮ็ดแต่บันไดเขาเล่นพ่อบ่ต้องไปซีเรียสมาก
โอ้ยหมู่สี่มีโอกาสชนะอยู่ แต่ว่าน่าจะพ้อหมู่เจ็ดล่ะก่อน แต่ว่าบ่รู้ว่าจักโมง
เราก็บ่ฮู้แหล้วจักเขาสิไปหาหมู่มาแต่ทางใด
เคยเด
เขาก็จะข่าวอันนี้เขา
้ เคยนี่เด้
อยู่ได้เป็นคนลอง
ไผเคย
มีเสื้อหน้าเล่นเดี๋ยวเล่นให้
ถ้าไปหนูก็ไปกับเขาสิ หนูก็ไปที่นะแม่ก็ ว่างเนาะ
เรียนกับพี่บัว
เอากะหลานดิ ถ้าเจ้าไปไผจะเอาหลานบัดนี้
เราก็ไปแข่งแค่รอบเช้าถ้ามีแข่งรอบบ่ายเราก็ไม่
เอาแล้วเดี๋ยวมันก็เก็บ
เกินบ่ายสามไปอดแข่งค่ะ
โอ้มันก็บ่ฮู้
เพื่อนจะถ่ายรีวิวจะถ่ายให้นะคะ
เขาก็มีรถพาไปจ้ะ
ก็มีนะมีอะไรถุงดำ ให้ถุงดำใส่ กางเกงใส่
เอาบ่มีกระเป๋ากีฬาที่เขามีอยู่
มีแต่ปีที่แล้วเขาเก็บไว้
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ เอาไปไว้น้อง
โอ้ยเลยได้ถุงดำ
ฟุตบอลหมู่ 11
คู่แรก
เจอกับปันแสน
เนาะเจ้าหมู่11
แม่ในตารางเขาเจอกับบันแสน
โจ้ แจ๊คนี่นะเนี่ย
ให้มันสนาก่อน
มีแต่น้อยๆเขาขนาดที่วันเลไปใกล้อันนี้ใส่กันนะ น้อยๆนะเว้ยแต่ว่าสู่ฟุตซอลก็บ่ได้นะ
มันเป็นรอจะได้เป็นหน่อยคือ
เขาเต้นต่ำเต้น น้อยๆเขาเน้นในนะ
คือไปอุ้มลุง
กันเบิดอยู่บ่
งามอยู่อะไร
ก็มี
หรือว่าอยากได้สีชมพูคือบ้านไปหมู่15
ขอ
สีชมพูก็สีหยังสีหยังนี่
หมู่15สีชมพูเนี่ยหมู่15
ทำไมเราไม่ได้สีชมพูมาบ้างอะ
สีชมพูตัว สีชมพูตะวันแวว
ทำไมเราได้สีอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยสีงามๆมีอยู่มือมันบ่หมาน
ยกสลากเอาบ่หรือว่าหยิบ
แม่น
โอ้ my god
ประมาณ
พี่สีชมพูสีชมพู
สีเขียวบ่
สีเขียวก็เลย 25 โต
เหมือนกันไหม ทั้งผู้หญิง
โอ้ไป
เออ
ผู้ชายเนี่ยบอก
24 โตบ่ตัวนี้ของอบต
ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ
อบตสีชมพู
อบตนั่นสี
สีชมพู
เขียวสีไปเอามาคอก้มบ่
สีชมพู ฮะข้อกลุ่ม
คอ ก้ม เขาบ่ได้เฮ็ดคอเขาเฮ็ดคอก้มตัวเองคอนี้
นี่ของอบต
เอามาให้แม่เบิ่งเอาของอบตมาเบิ่งเอามานี่
เพิ่นให้ถามหาเสือเพิ่นอยู่
เออมาเบิ่งก่อน
นี่ก็ไป
อบต
ก็น้องกูมีหน้าบ้าน
เพิ่นเฮ็ดมาจักโต
นั่นแหละ
บัดที่เฮ็ดให้เฮาสีอันเขาสีเขียวสีฟ้า
เก็บเขาก็บอก
ไม่ดูน้อยไม่ดูน้อย
ไอ้ตัวที่ตลอด
เอามาดูหน่อยเซ เอาไปแล้วของอบตพวกแม่เอาไปแล้ว
ถ่ายเต็มที่แล้ว เดี๋ยวโจ้แล้วเตรียมเหนียว อยู่ อาเกือบเด้อคืนไปคู่แรกคู่เปิดสนามก็เลยว่าซั่น
เรื่องสีเขียว
โอ้หมู่บ้านคือบ่เอาสีนี้มาแจกห้าว่าขอเดินลูกเปิดเดี๋ยวบ่ได้เขาจะเอา
ไปบอกคนที่บ่งามงามอยู่
ว้าว
ของผู้หญิง
สวยอยู่นะ
บ่ของ
ตรงหมู่บ้านเพิ่นคือบ่เอาจังซี่ห้าว่า
อบตได้นี่
แม่
ตัวนี้ของอบต
แม่
ของอบตมีจักโตเพิ่นให้
อบตเขาเฮ็ดให้
อยากดูสีเขียวอ่ะ
จักโต
ตัวเดียวของอบตตัวเดียว
ฮะ
อยากดูสีเขียวอ่ะ
เอ้ยมาให้
ทำไมไม่เอาสีนี้วะเพิ่นวะ
นี่นะแม่
สีเขียวลายเป็นไง
แม่ ยืมเดือดเลย
สุดไผล่ะ
ตัวเอ็ก
ใส่ได้บ่ล่ะ40 44 พุ่นเด้
โอ้นั่นเด้เจ้มาไปกระไดตัวเจ้ให้บักเจ้นั่นไป
44 เหรอ เดี๋ยวโทร
อย่าให้บักเจ้นั่นไปขอเออเด้
ขอโทรยืมให้
ตัวยืมเราแล้วตัวแม่เรามา
ว่ายืมดอกเดียวเขาอยากมันรักของเขาไป
ให้ดูสีเขียวแม่
เนี่ยสีเขียว
ว่าอันนั้นเองไปยืมเราแล้ว
เขาจะใส่ขึ้นได้ยังไงเนี่ย
งามอยู่ดอกงามอยู่
ถ้าบอกเราแล้ว
งามเด้เดี๋ยวงามเด้
XL
<laughs> สีเขียว เสื้อมาก็เขียว เขียวยังเขายังไม่เคยเสื้อสีเขียวเลย
สีเดียวรวดใช่ไหม
แม่นทีเดียวเลย
เอาไปใส่ถุงให้เพิ่น
25โตไว้24โต
ตอนนั้นเขาเอาก็ให้อบตโดยตรงใช่ไหม
ของนักกีฬาของอบตต่างหาก
ไอ้อ้ายนั่นเป็นคนโทรบอกมันเอง
น่าจะติดอยู่บ่
นี่
ฮะ
หรือว่าอีพอบ่
เนี่ย
บ่เหลือไว้ดอกเหลือไว้
มันเหลือไว้อีหยังตัวบักลายหนึ่ง
กินโลดพอมันเหลือมันได
เนี่ยบ่เห็น
เออคนใด งาน
กลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะ สวัสดีคุณยายหรือยัง สวัสดีหรือยัง สวัสดีใครอ่ะ
สวัสดีพระบุญ
สวัสดีพระบุญ สวัสดีคุณยายหรือยัง
สวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้ว
ตอนไหนอะยายไม่เห็นเลย
สวัสดีคุณทวดหรือยัง
หืม
โอ้สวัสดีจากวันนี้จักเทื่อ
ไหนอะ
สวัสดี นี่ไง
ไม่เหรอสวัสดีแบบนี้เหรอ
ถ้าสวัสดีงามๆเดี๋ยววันนี้เนาะ
เป็นนักเรียนอะไรสวัสดีไม่สวยเลย
สวัสดีบ่าวหรือยัง
ว่าไม่ได้
อาก็อีไปเจอ มาเด้อกินส้มตำนี่ หลังจากยอมผมเลยอ่ะถือส้มตำมากินเนาะ
รู้ละคืนอ่ะรู้ละ
กินยาอยู่แต่เขาอยู่
กินยากอย่าง
กินเขาตะเกียง
สิกินหยัง ไม่อยากเขากล่องบ่ อารมณ์มันเบา
ไม่เคยบริกินสมมันเห็นต้นหรอไม่เคยแล้ว
ชมอร่อย
เป็นไม่รู้
ชมอร่อย
ผมอร่อยนะวันนี้ไม่ อยากกินสม
เหมือนเป็นฟันบ่ อยากกิน มันเป็นอะไร
ก็ไปถึงเป็นไปเลย
มันรู้สึกปากมันบ่อันนั้นนะมันก็อยากแปรง โอเค
<laughs>
<laughs>